ตาใช้ใบตองและ
ใบตอง
ใบตองและกับ
กาบ
กาบกล้วย
อืม
มาทำกระทง เธอนำดอกไม้ตะ
มา
มาตกแต่งกระทงให้มีความงดงาม
งาม
งาม หมาวิ่งไล่แมว แมววิ่งหนีเข้าไปในห้องชนตู้ปลาแตก
ตู้ลูก
ตู้ปลาแตก แม่ไม่พอใจแมว
แมว
แมว อาบอกว่าที่บ้านยา
ยา ยออายาไม้เอก
ย่า หญ้า อากาศเย็นพอ
พ่อ
พ่อจึงให้มานะนำเสื้อผ้า
หอนำ
หนาหนาติดตัวไปด้วยก่อนที่จะออกจากบ้านไปกับอา ฉันช่วยแม่ทำกับข้าว แม่มีแกงไก่ ผัดผัก
ผัด ผัด
ผัดผัก
ผัก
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 คะอะไร
คะน้าและ
คะน้า
คะน้าและปลาทอดพ่อบอกว่าแม่ทำอาหารได้อร่อยกว่าร้านค้าที่หน้าบ้าน หลังโรงเรียนเลิก เตชาเดินกลับบ้าน ฝนตกหนักมากเสื้อผ้าเปียก รุ่ง
รุ่งลูก
รุ่ง
เชา
เช้าเตชาไม่ไปโรงเรียน เพราะแม่พาไปหาหมอ
เก่งมาก